แล้วแม่พูดครั้งที่เท่าไหร่แล้วว่าให้เก็บ
ไปครับเก็บทีมจ่ายไป
เก็บเดี๋ยวนี้
โอ้ แม่ทำไมพูดหลายทีจังอะจะเล่นนะ
ก็ออโต้ดื้อแม่บอกให้เก็บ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 ออโต้ก็ไม่เก็บใช่ไหม แม่ก็ต้องพูดหลายทีสิถ้าพูดทีเดียวแล้วโต้เก็บแม่ก็ไม่ต้องพูดซ้ำแล้ว
45 นาที
อาโต้
ต่อจากนี้ไปนะครับแฟนๆราชบุรีและแฟนบุรีรัมย์เองก็คงจะต้องลุ้น
อะ อาโต้ เนี่ยโต้จะเล่นเกม
บุรีรัมย์เองก็คงจะ
แม่บอกให้เก็บ
หวังประตูที่ 3ประตูที่4 แล้วครับ
จะเล่นเก ม
ตีเสมอกับรูปเกมในช่วงท้ายนี้ก็ได้นะครับ
แม่บอกให้เก็บหนึ่ง
โอ
แต่ราชบุรีเองเนี่ย้พวกเขาก็ทำสำเร็จอยู่ที่ว่ายังอยู่
แม่
11 คนในสนามนะครับยังไม่มี
โต
เก็บ
คนเจ็บ
จะดูไอแพดแม่
แต่ที่ไม่สำเร็จก็คือไม่สามารถยันอยู่นะครับโดนไป2ประตูแล้ว
แม่
พลาดครับคืนกลับหลังให้ธีรทรเปิดขึ้นไป
โอ้แม่
รับบอลกลับไปครับแอนโทนีเพชร
จะเล่นเกมอ่ะ
เปิดออกมา ธีรวัฒน์
แต่โต้ชักจะเบื่อแม่แล้วนะ
เป็นอดิศักดิ์ไกรสอนนะครับที่ได้บอลอยู่
บอกว่าโต้ชักจะเบื่อแม่แล้วนะ
อดิศักดิ์โดนเบียดนิดนึงครับยังจ่ายกลับมาได้
แล้วโต้คิดว่าแม่ไม่เบื่อเหรอเวลาโต้ดื้อน่ะ ฮะโต้คิดว่าแม่จะเบื่อบ้างไหมลูก
มาอยู่ที่จิรวัฒน์จ่ายพลาดเลยครับทางด้านราชบุรีครับสวนกลับมาแล้วอรรถพลบุญวงศ์เปิดขึ้นมาเปิดเผื่อไปนิดเดียวเลยครับ
ฮะ พูดดีๆก็ไม่เคยฟังต้องให้แม่ดุทุกทีเลยอ่ะ ออโต้ว่าแม่จะเบื่อไหมอ่ะ
พลาดครับถึงบอลก่อนครับแต่ลูกก็หลุดออก
ฮะลูก
ราชบุรีได้ทุ่มครับ โอ้โหอรรถพลเจอรุมเข้ามาต้องจ่ายกลับไปครับ นเรศคืนกลับไปรับบอลกลับไปทีครับนเรศรับจากนเรศทรแล้วจ่ายไป